สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปสูตรหาหลักสิบบนนะคะ งวดวันที่สองพฤษภาคมหกสามนะคะ ก็สูตรนี้ก็เดินมาแล้วห้างวดรวดนะคะ งวดที่หกก็คืองวดวันที่สองพฤษภาคมหกสามจะเดินได้ต่อหรือไม่เรามาดูกันนะคะ ก็คำเตือนเหมือนเดิมนะคะ สูตรนี้เป็นเพียงแค่แนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ ถ้าเพื่อนชอบก็กดติดตามไว้นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งไว้เตือนเวลามีคลิปใหม่ๆนำเสนอมานะคะ แต่ถ้าไม่ชอบก็ผ่านไปได้เลยนะคะ สูตรนี้แนวทางก็คือแนวทางนะคะ ก็มาดูกันว่าเริ่มต้นวันที่สามสิบธันวาคมหกสอง เราก็มาเริ่มคำนวณกันเลยนะคะ เราใช้หลักร้อยบวกหลักสิบของรางวัลที่หนึ่ง แล้วก็บวกด้วยหลักร้อยของสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งนะคะ เราก็จะเริ่มต้นเลยนะคะ หลักร้อย หลักร้อยก็คือห้านะคะ บวกหลักสิบก็คือสี่นะคะ หลังจากนั้นบวกด้วยหลักร้อยของสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งก็คือหนึ่งนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะได้ค่ามาเป็นเลขเด่นตัวที่หนึ่งนะคะ ห้าบวกสี่ได้เท่ากับเก้า เก้าบวกหนึ่งเท่ากับสิบนะคะ เอาเฉพาะเลขหลักหน่วยมาก็คือศูนย์ หลังจากนั้นเราก็บวกค่าคงที่สี่นะคะ บวกค่าคงที่สี่ก็จะได้เป็นสี่นะคะ เลขเด่นตัวที่สองก็คือสี่ก็บวกค่าคงที่อีกสามนะคะ สี่บวกสามก็จะได้เท่ากับเจ็ดเราก็ได้เลขเด่นมาแล้ว ศูนย์ สี่ เจ็ด นะคะ จะเป็นเลขหลักสิบบนของงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม หกสาม นะคะ อ่า สิบเจ็ด มกราคม หกสาม เลขสามตัวบนที่ออกก็คือ เจ็ด เจ็ด สี่ เจ็ด เจ็ด สี่ นี้ ก็หลักสิบก็คือเจ็ด เลขเด่นที่เราคำนวณได้ก็มีเจ็ดนะคะ เป็นเจ็ดมาในหลักสิบนะคะเจ็ดมาในหลักสิบ ถือว่าถูกงวดแรกนะคะ งวดที่สองเราก็มาคำนวณต่อนะคะ เป็นหลักร้อยบวกด้วยหลักสิบของรางวัลที่หนึ่งก็เป็นเจ็ดบวกเจ็ดนะคะ ถ้าเพื่อนดูตามไปเรื่อยๆก็จะไม่งงนะคะ แต่ถ้ามาดูครึ่งๆกลางๆก็จะงงนะคะ หลังจากนั้นก็มาบวกต่อด้วยหลักร้อยของสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งก็คือหนึ่งนะคะ ก็จะได้เท่ากับสิบห้าก็เอาเฉพาะหลักหน่วยมาก็คือห้านะคะ หลังจากนั้นก็บวกด้วยค่าคงที่สี่ ห้าบวกสี่ได้เก้านะคะ ต่อไปก็บวกค่าคงที่สาม เก้าบวกสามได้สิบสอง เก้าบวกสามได้สิบสองก็เอาเฉพาะหลักหน่วยมาก็คือสอง เราก็ได้เลขเด่นของหลักสิบบนงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์หกสามแล้วนะคะก็คือห้าเก้าสองนะคะ ห้าเก้าสองตัวใดจะมาในหลักสิบบนงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์หกสามเราก็ไปดูกันค่ะ ขออภัยนะคะ ก็วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์หกสามเลขบนที่ออกก็คือสองสองเจ็ด ตัวที่เราคำนวณได้เลขเด่นก็มีสองนะคะ มีสองมา ในหลักสิบนะคะ ต่อไป งวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์หกสามนะคะเลข หลักสิบบนจะมีตัวไหนนะคะก็มาใช้หลักสูตรใช้สูตรเหมือนเดิมก็คือหลักร้อยบวกหลักสิบ ของรางวัลที่หนึ่งก็คือสองบวกสองค่ะ บวกด้วย หลักร้อยของสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งคือสองตัวนี้นะคะ ก็จะได้เท่ากับหกนะคะ หลังจากนั้นเราก็บวกค่าคงที่สี่ หกบวกสี่ได้สิบเราก็เอาเฉพาะหลักหน่วยมาก็คือศูนย์ แล้วก็บวกค่าคงที่อีกสาม ศูนย์บวกสามได้สาม เราก็ได้เลขเด่นของสามตัวบนอ่าหลักสิบของ สามตัวบนแล้วนะคะก็คือ หกศูนย์สามก็ไปดูว่าวันที่สิบหกกุมภาพันธ์หกสามนั้น เลข บนออกอะไรนะคะสามตัวบนออกอะไรจะมีหกมีศูนย์มีสามมาในหลักสิบหรือไม่นะคะ ตัวที่เรา วันที่สิบหกกุมภาพันธ์หกสาม เลขสามตัวบนก็คือสี่ศูนย์สามซึ่งหลักสิบก็คือศูนย์นะคะหลักสิบก็คือศูนย์ตัวที่เราคำนวณได้ก็มีศูนย์นะคะ ถูกเป็นงวดที่สามแล้ว ตัวไปต่อไปงวดที่สี่มันยังจะเดินต่อได้ไหมเราก็มาใช้สูตรเดิมในการคำนวณนะคะเป็น หลักร้อยบวกหลักสิบของรางวัลที่หนึ่งก็คือสี่ บวกศูนย์ บวกด้วยหลักร้อยของ สามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งก็คือเก้านะคะ ก็ได้เท่ากับสิบสามก็เอาเฉพาะ เลข หลักหน่วยมาก็คือสามหลังจากนั้นเราก็บวกด้วย ค่าคงที่สี่ สามบวกสี่ได้เท่ากับเจ็ด ต่อไปก็บวกค่าคงที่สาม เจ็ดบวกสามได้เท่ากับสิบนะคะก็เอาเฉพาะหลักหน่วยมาก็คือ ศูนย์เราก็ได้เลขเด่นของ หลักสิบบนแล้วนะคะสาม เจ็ด ศูนย์งวดวันที่หนึ่งมีนาคมหกสาม เลขสามตัวบนออกอะไรจะมีสามมีเจ็ดมีศูนย์มาในหลักสิบหรือไม่นะคะ วันที่หนึ่งมีนาคมหกสาม สามตัวบนออก เก้า สาม แปด ซึ่งหลักสิบก็คือสามนะคะตัวที่เราคำนวณได้เลขเด่น ก็มีสามนะคะอันนี้ก็ถูกมาเป็นงวดที่สี่แล้ว ถูกงวดที่สี่แล้วนะคะต่อไปงวดที่ห้าสูตรนี้ยังจะเดินต่อได้หรือไม่ ก็เพื่อนๆถ้าดูตามก็จะเข้าใจในสูตรนะคะก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะสูตรจะเดินต่อได้หรือไม่นั้นไม่มีใครตอบได้นะคะ วันที่สองพฤษภาคมหกสามจะเป็นคำตอบให้เราค่ะ ก็สูตรทุกสูตรมีโอกาสหลุดและมีโอกาสเดินต่อได้เสมอเท่าๆกันนะคะ สูตรของเรา เราจะหาเลขเด่นหลักสิบบนในงวดวันที่สิบหกมีนาคมหกสามเราก็ใช้ หลักร้อยบวกหลักสิบของรางวัลที่หนึ่งก็คือเก้า บวกสาม หลังจากนั้นก็บวกด้วยหลักร้อยของสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งก็คือสอง เก้าบวกสามได้สิบสอง สิบสองบวกสองได้สิบสี่ก็เอาเฉพาะหลักหน่วยมาก็คือสี่นะคะ หลังจากนั้นเราก็มาบวกด้วยค่าคงที่สี่นะคะ สี่บวกสี่เป็นแปดค่ะ แล้วเราก็บวกค่าคงที่สามอีกครั้งหนึ่งนะคะก็เป็นสามบวกแปดได้สิบเอ็ดก็เอาเฉพาะหลักหน่วยมาก็คือหนึ่งนะคะ เราก็ได้เลขเด่นหลักสิบบนแล้วสามตัวก็คือสี่ แปด หนึ่งค่ะ สี่ แปด หนึ่งเป็นเลขเด่นหลักสิบบน ของงวดวันที่สิบหก มีนาคมหกสามเราก็ไปดูว่าสิบหกมีนาคมหกสามนั้น เลขสามตัวบนนั้นออกอะไรจะมีสี่มีแปดมีหนึ่งมาหรือไม่ในหลักสิบนะคะ ก็ไปดูกัน สิบหกมีนาคมหกสาม เลขสามตัวบนก็คือ สี่ สี่ หกซึ่งหลักสิบก็คือสี่ตัวที่เราคำนวณได้เลขเด่นมีสี่นะคะ ก็อันนี้ก็ถูกเป็นงวดที่ห้าแล้วนะคะ ถูกเป็นงวดที่ห้าแล้วต่อไป งวดที่หกก็คืองวดวันที่ สิบอ่าขอไปนะคะงวดวันที่ สองนะคะสอง สองพค หกสาม มันจะเดินต่อได้อีกไหมสำหรับสูตรนี้นะคะ สูตรวัน หาเลข เด่นหลักสิบบนนะคะสามตัวมาหนึ่งตัวนะคะ เราก็คำนวณโดยใช้ หลักสิบ หลักร้อยบวกหลักสิบของรางวัลที่หนึ่งก็คือสี่ บวกสี่ หลังจากนั้นก็บวกด้วยหลักร้อยของ สามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งก็คือเจ็ดนะคะ ก็จะได้แปดบวกเจ็ดได้เท่ากับสิบห้าก็เอาเฉพาะหลักหน่วยมาก็คือห้า ได้เป็นเลขเด่นตัวที่หนึ่ง หลังจากนั้นเราจะหาเลขเด่นตัวที่สองก็บวกค่าคงที่สี่นะคะ ห้าบวกสี่ได้เก้านะคะ ต่อไปก็หาเลขเด่นตัวที่สามก็บวกค่าคงที่สาม เก้าบวกสามได้สิบสองก็เอาเฉพาะหลักหน่วยมาก็คือสอง เราก็ได้เลขเด่น หลักสิบล่างอ่าขออภัยนะคะหลักสิบบนแล้วนะคะ เลขเด่นหลักสิบบนก็คือ ห้า เก้า สองนะคะ สามตัวนี้จะ มีตัวไหนมาในหลักสิบบนบ้างวันที่สองพฤษภาคมหก สามนะคะสองพฤษภาคมหกสามสิบบนคือตัวไหนนะคะสิบบนคือตัวไหน เราก็ มา ลองลุ้นกัน นะคะว่า ตัวไหนจะมาตัวไหนจะถูกนะคะซึ่งดิฉันก็ไม่ทราบเหมือนกันอันนี้เป็นเพียงแค่แนวทางให้เพื่อนๆได้ใช้เพื่อ เลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะจะถูกหรือผิดก็ไม่มีใครทราบนะคะวันที่สองพฤษภาคมหกสามจะเป็นคำตอบให้เราเองว่ามันจะถูกหรือผิดจากสถิติของสูตรนี้ก็เดินมาแล้วทั้งหมดห้างวดนะคะต่อไปจะงวดที่หกได้หรือไม่นั้น ก็ไม่สามารถตอบได้ให้เหมือนกันนะคะก็เป็นเพียงแค่ นำสูตรนำ สิ่งที่เกิดขึ้นแล้วมานำเสนอให้เพื่อนๆได้ดูเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะถ้าเพื่อนชอบก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์ได้แต่ถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไรค่ะดูไว้เป็นแนวทางเฉยๆนะคะขอให้เพื่อนมีความสุขและ สนุกกับการคิดฝึกคิดสูตรหวยเงินล้านนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ